สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแจกตัวเกมโทนม่วงนะครับสำหรับเล่นแอร์แล้วก็เล่นซ้อม Warzone นะครับ แล้วก็ฟาร์มนะครับผม
ขึ้นบีทโยกจนคอมึงเคล็ดเพลงเฮียอะไรมีแต่ท่อมึงกับแค่
ตอนนี้ก็จะมีลง ถนนลงต้นไม้ให้นะครับ
เย็ดแรปยังกากมึงอย่าเก๊กใช่มึงอาจจะหล่อแต่ว่ากระดอมึงอะเล็กเย็ดแม่ลองเอาสไตล์พวกกูไปแอบ
ลงหมอกให้นะครับ เพิ่ม FPS นะครับ ใครคอมแรงก็น่าจะอยู่ประมาณ สามสี่ร้อย ได้ครับ
ทำแรปเปอร์ใส่แว่นตกท่อเหมือนกับเอฟไปถาม
เกมนี้
เอ็มซี
ถ้าคอมปกติก็จะอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับ
เช็คแรปเปอร์เป็นหมื่นเป็นพันกูเห็นได้ชนกันพันละวันและกูไม่สนไอ้พวก
ตัวเกมนี้นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูครับ
จอพลังทำไมถึงต้องให้สั่งให้สอนเพราะในสมอง
สำหรับคอมที่ไม่ค่อยแรงมากนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้เล่นนะครับ
คนพ่อคนแม่พวกมึง
แต่สำหรับถ้าคอม
กูบ้างไอสัตว์ที่ลอก
คอมที่
ควรจะลดลูกเสีย
แรงครับ ก็ดีไม่ดีพุ่ง หกร้อย เจ็ดร้อย FPS
อ้อขอโทษทีที่ผมกวนส้นตีน
เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูไฮไลท์กันครับ
แม่งก็กวนส้นตีนเพื่อนของเพื่อนแม่งก็กวนส้นตีนเรื่องของเรื่องผมแม่งกวนส้นตีนอยู่ว่างๆออกมากวนส้นตีนข้างบ้านแม่งก็กวนส้นตีนไม่มีใครจ้างให้ออกมากวนส้นตีนเรามันเด็กบ้านบ้านเด็กกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าทะลึ่งคุยมึงอย่าเพิ่งไอ้เย็ดแม่เอาไว้เจอกันซึ่งๆต่อหน้าละคอยดูไอ้ตอนกูบ้ามึงอย่าอึ้งพูดดีๆด้วยแล้วทำเป็นขึ้นโถไอ้บ้ากระเด็นหน้าไปไกลๆหน่อยก็ดีไม่ต้องเจอกันบ่อยเพื่อนกินดูไม่ค่อยอร่อยเพื่อนรวยๆถอยๆกูก็มีแต่ว่าไม่ยักกับมีใครก็ชวนไปต่อยแล้วก็ตีอ่ะอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนมีเรื่องให้ซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไม่ใช่เพื่อนเล่นอย่ามากวนส้นตีนพวกกูจะเต้นกันแบบกวนส้นตีนอารมณ์ไม่ดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนบ่าไม่มีซีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนเด็กปากดีอย่าเพิ่งกวนส้นตีนไหนมาเตะปากทีได้หน้าส้นตีนใครเขาก็รู้ว่ามึงไม่ค่อยจะไหวและไอเซลล์ในสมองมึงก็ไม่ค่อยจะไหลต้องให้หมอคนที่สองวินิจฉัยที่มึงป่วยที่มึงหลอนหันหัวนอนไปทิศไหนหรือว่าเป็นเพราะชอบยอมแพ้เป็นนิสัยผมที่มันขั้นหัวไว้กันกาที่ไหลไม่เห็นต้องทำเป็นมาสื่อแล้วก็ไขสนตาพายเอาไปแทงถอกถอกถูแล้วก็ไถเย่ไม่ค่อยภาคเพียรแต่ศึกเป็นเซียนลงคำปล่อยแรปเนียนเนียนไปเยี่ยมเยียนคนดำกูส้นตีนและเกรียนมันเป็นกูเกวียนกงกรรมบางคนสิบแปดปีบวชเรียนยังไม่เสถียรทรงธรรมเขาว่ากูเฮียและเป็นคนดื้อคนรั้นพอเปิดให้โหวตทำไมมีคนลงซ้ำไม่ต้องมีชื่อในชาร์ตแต่ว่ามีชื่ออยู่บนชั้น Rapper of the Year ฉันพวกมึงกองไว้ตรงนั้น Yeah that's true I never had a big hit I always wonder why you try to keep up with this shit them big red
ส่วนวิธีลงนะครับก็ ลบตัวเกมเดิม NEWTHING ออกครับ แล้วก็เอาตัวที่ให้โหลดไปครับ ไปแทนที่ใส่นะครับ
ต่อให้กูลาให้กูล้ม
มันเป็นตัวเกม NEWTHING เหมือนกันนะครับ
มันเย็นและก็เยือกเลยเข้าใจ
แค่คัดลอกมาแยกอีกทีนะครับผม
เกิดเป็นคนสีในสัตว์มึงต้องเชื่อ
ประมาณนี้ครับ
แค่ทิวไม่ต้องเพื่อ